นู่นทิวเขาหน้านั้นสวยค่ะทุกคน
ภูเขาฟูจิเปล่า
สงสัยอุ้ยแต่มันสวยจริงนะโกะ
อันนี้ภูเขาฟูจิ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 
จีอะไรอ่ะ
จิไม่หมดอันนั้นนะ
แต่สวยเนาะอุ้ย
ก็ที่ญี่ปุ่นมันมีภูเขาฟูจิใช่ไหม
อืม
แต่นี่ของเราภูเขาฟูจิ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 
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วถ้าอย่างนั้นอ่ะ ตั้งเป็นกองกองใช่ไหม
นี่ไง ใช่ภูเขาฟูจิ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 เต็มเลยเนี่ย
สวยงามมากๆเลยนะคะ ไปมุ่งหน้าสู่จังหวัดตากนะคะ
ใครที่ อยากจะซักผ้า อยากจะทำปลาแห้ง เอามาตากที่จังหวัดตากเลยนะครับแห้งแน่นอน
เออ อันนี้ก็คุยกันไประหว่างทางนะคะ
คุยอะไรล่ะต้องคุยอะไรที่มันมีสาระด้วยสิ
ใช่ก็นี่ไงภูเขาก็สวยนี่ไงเห็นไหมดูสิก้อนเมฆก็สวยเห็นไหม เป็นเหมือนอะไรนะเนี่ยก้อนเมฆดูสิ น่ะเป็นเหมือนสะพานพาดอยู่ข้างบนเลยเห็นไหมน่ะ น่ะสวยงามมากๆเลยนะเห็นป่ะ น่ะ
เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่อง การไปขอหวยฟังแล้วกัน
มา
ตอนสมัยที่ผมยัง ทำงานอยู่ที่บริษัท สมัยผมยังเป็นโสดอยู่ จะมีพี่อยู่3 คน เขาชอบเรื่องหวยมากเลย แล้วก็มีวันหนึ่งหยุด ก็นัดกันไปขอหวยลูกกอก ที่วัดหนึ่งในกรุงเทพ แล้วก็นั่งรถเมล์กันไปสมัยนู้น20 กว่าปีที่แล้วแล้ว อันนี้ ไปขอกันพอไปถึงวัดนี้นะ เวลาเดินเนี่ยอย่าลอยหน้าลอยตามองนู่นมองนี่นะ ต้องมองที่พื้นนะเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรคะ
กับดักเยอะมากเลยวัดเนี้ย
โอ้
คงรู้นะกับดักคืออะไรอ่ะ ก็นี่ไงด็อกเจ้าด็อก แล้วคราวนี้ก็เลยไปถามพระว่า ลูกกอกที่ว่า3 ต้นน่ะอยู่ที่ไหน แล้วพระรูปนั้นก็ชี้ไปใต้ศาลาวัดเราบอกโอ้ ศาลาวัดก็ไม่ได้สูงนะเตี้ยๆเวลาเดินเข้าไปต้องก้มหลังเข้าไป แล้วก็ไปกันพี่3 คน แล้วก็ผมคนหนึ่งรวมเป็น4 คน พี่3 คนนะผู้หญิง ไปกันแล้วคราวนี้ <coughs> เดินเข้าไปใต้ศาลาโอ้โหมันมืดด้วย ไม่ อาศัยแสงสว่างเอาอย่างเดียว แล้วก็ เดินเข้าไปนี่มีแต่หยักใยมีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย แล้วบรรยากาศก็วังเวงด้วย แล้วคราวนี้ เดินเข้าไปก็ลึกอยู่ประมาณสัก20 เมตรได้มั้งก็ไปเห็นเป็นห้องสี่เหลี่ยมเขาก็ มี ลูกกรงด้วย เราก็เลื่อนแล้วขยับแล้วก็เดินเข้าไปคราวนี้ก็เห็นลูกกอก นอนอยู่3ตนคราวนี้เราก็เลยไปขอกัน ขอเสร็จปุ๊บก็กลับมาตอนนั้นผมยังเช่าบ้านอยู่เป็นห้องพัก แล้วผมก็ ทำพิธีเลย ซื้อขนมดอกซื้อขนมนมเนยน้ำเขียวน้ำแดงแล้วก็ไปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง บอกขอให้ ลูกกอกมาเข้าฝัน โอ้ แล้วก็เป็นจริงด้วยนะ
มาใช่ไหมคะ
มาจริงมาเข้าฝันเลย ในฝันน่ะ มีลูกกอกมาหา2ตน แล้วคราวนี้เราก็ถามว่าเอ้า มีกัน3ตนนี่เหรอทำไมมากัน2ตนล่ะ แล้วลูกกอกมีตนหนึ่งก็พูดว่าหนูมา2อ่ะแต่หนูเอา8มาด้วยนะเขาว่าอย่างนี้บอกเอาละโว้ยตื่นนอนมา ไปโรงงานก็เลยไปเล่าความฝันให้พี่อีก3คนฟัง แล้ววันนั้นน่ะ วันงวดต่อวันไอ้งวดต่อมาหวยออก แล้วขอบอกนะหวยออก2ตัวล่างอ่ะ28
โอ้โห
โอ้โห
แล้วซื้อไหมคะ
ปะโถ เอ้ยอยากจะหัวชนฝา4คนน่ะไม่มีใครซื้อเลย28โหนี่แหละเขาถึงบอกว่าการที่มีโชคอ่ะ อยู่ตรงไหนมันก็มี แล้วก็อุตส่าห์ด้านด้นไปขอก็อุตส่าห์มาเข้าฝันบอกนะว่า แต่หนูเอา8มาด้วยนะ ก็มา2คน แล้วเอา8มาแล้วก็อะไรก็28ก็ตีกันนะ28แต่เขาบอกนะ
ใช่ไงคะ
ไม่มีใครซื้อเลยโอ้โหไปทำไมกันไปขอหวย แต่ไม่ถูกหวยโอ้โหเซ็งเป็ด จบข่าวแทนแทน
จบแล้วใช่ไหมนะคะ
จบแล้วการขอหวย
เบาเบาเบา
อันนี้มีหมวก ใส่แมสก่อน
อันนี้กำลังจะเจอด่านตรวจอีกหนึ่งด่านนะคะนี่
เจอด่าน เดี๋ยวผ่านด่านแล้ว เดี๋ยวจะมีเล่าเรื่องการขอหวยอีก
ขอหวยอีกใช่ไหมคะ
ใช่ขอหวยอีก ขอหวยที่ ศาลแม่ยานาคเลยเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง
อืม
อันนี้ตื่นเต้น แล้วไปดูตอนจบนะว่ามันจะจบยังไง
โอเคค่ะจะรอฟังนะคะ นี่ค่ะท้องฟ้าสวยสวยค่ะวันนี้ กำลังจะผ่านด่านนะคะทุกคน แม่สอดนี่มีด่านตรวจกี่ด่านปุญญวัฒน์
มีทั้งหมดเห็นคือที่ตรวจจริงๆอ่ะ2ด่านเอ้ย
ที่ตรวจจริงๆมีอยู่3ด่าน
3ด่านอีก
กับอีกหนึ่งไม่ตรวจ
ใช่
ไป ค่ะนะคะ เดินทางต่อค่ะผ่านด่านแล้ว เล่ามาค่ะกำลังฟัง
เดี๋ยวจะเล่าเรื่องการไปขอหวย กับศาลแม่ย่านาคนะครับ ที่วัด
ที่พระโขนง
พระโขนง ก็ชุดเดิมครับเพราะว่าเราเป็นกลุ่มอยู่ 4 คน กับพี่3 คนนั้นคอหวย สมัยก่อน
ผมก็คอหวยเหมือนกันครับ
คือก็ไปกับเขาก็พี่ๆเขาแหละสมัยนู้นก็ไม่ค่อยชอบเล่นหรอก เล่นหวยเป็นก็พี่3 คน 4 คนนี่แหละ เมื่อก่อนไม่รู้เรื่องเราเล่นไม่เป็นเราหวยอ่ะ เพราะว่าเราเป็นเด็กใสซื่อ innocent
โอ้โห innocent มากเลยใช่ไหม
แล้วคราวนี้ สมัยก่อนไป จะขึ้นเรือไปเมื่อก่อนนี้ไปขึ้นเรือที่สะพานใหม่แล้วก็นั่งเรือหางยาวไป เรือโดยสารน่ะ แล้วก็ไปตามคลอง สมัยอูไหลเมื่อ20 กว่าปีที่แล้วแล้วมั้งแต่ตอนนี้ เรือตรงที่ว่าเนี่ยเขายกเลิกไปหลายปีแล้ว
ล็อกประตู ล็อกประตู
แล้วคราวนี้ ก็พอไปถึงวัดมหาบุตร ก็ไปขอหวยกัน พวกพี่เซียนหวยอ่ะพี่ชำนาญหวยนะโอ้โหเอากันใหญ่เลยลูบแป้งกันขูดลูบหวยกันโอ้โหตีกันขมงโฉงเฉงเลย แล้วคราวนี้ ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งโอ้โหไอ้ผู้ชายคนนี้แหละผู้ชายคนนี้แหละ ทำให้เราปั่นป่วน ปั่นป่วนยังไงรู้ไหมโอ้โหเขาบอกว่าเนี่ยเขามาขอหวยเนี่ย ครั้งนี้ครั้งที่34แล้วนะ เขาบอก33ครั้งที่ผ่านมาก็ถูกทุกงวดเลย
โอ้
แล้วเขาบอกครั้งที่34โอ้โหพวกเราก็ฟังมันใหญ่เลยเอาได้เลขอะไรได้เลขอะไร เขาก็บอกใหญ่เลยว่าเลขนี้เลขนี้โอ้โห แล้วคราวนี้
สรุปแล้วถูกไหมคะ
เดี๋ยวจะไปตอนจบอย่าเพิ่งแล้วคราวนี้
อ๋อจัดไปค่ะ
เราก็ เป็นครั้งแรกที่ไปลูบหวยอ่ะลูบหวยต้นตะเคียนอ่ะครั้งแรกเลยอยู่หลังข้างๆศาลแม่ย่านาคอ่ะจะมีต้นตะเคียนต้นมันจะมีต้นใหม่นะไม่ใช่ต้นเก่า
อ่ะ
แม่ย่านาคพระโขนงนั่นเองนะครับ เมื่อก่อนนี้ ไปผมจะนั่งเรือ รับจ้างไปอ่ะเรือยาวๆอ่ะไปขึ้นที่สะพานใหม่ โอ้บรรยากาศดีมากเมื่อสมัย20กว่าปีที่แล้วอ่ะ น้ำก็คงไม่ใช่แบบนี้นะสมัยก่อนอ่ะ20กว่าปีที่แล้วอ่ะ นั่งเรือไปแล้วก็
น้ำเป็นไงมั้งคะ
โอ้มันได้บรรยากาศนะนั่งเรือสมัยก่อนน่ะ
ใช่ไหม
ใช่แล้วเวลาเรือสวนกันนี่นะเขาก็จะมีเทคนิค ในการขับสวนกันอะไรอ่ะเดี๋ยวนี้ไม่เห็นแล้วไม่มีแล้วไม่มีเลยดีกว่ามั้ง เพราะว่าคลองนี่เขายกเลิก เขายกเลิกการวิ่งเรือไปแล้วหลายปีแล้ว
เพราะว่าฉันไปช่วงหลังก็ไม่เคยได้นั่งเรือไปนะ
เออยังได้นั่งอยู่หลายรอบเลยไปวัดมหาบุตร แล้วนี้ขึ้นไปก็ ไปขอพรแม่ย่านาคขออะไรก็คราวนี้ พี่ๆเออเล่าลืมอีกก็ไปกับพี่ๆ3 คนนั่นแหละเจ้าเดิมชุดเดิม คุณพี่ๆที่คอหวยด้วยกันน่ะไอ้คอหวยอ่ะ ไป ก็ไปถึงก็ไปคุยกันลูบหวยกันพี่3 คนเขาชำนาญการอยู่แล้วเนาะ เราอะไม่เคยขอหวยแบบนี้เลยครั้งแรกเลยนะครั้งแรกเลยที่ไปขอหวยแบบนี้ เราก็เอ้ยเขาทำกันยังไงวะเขาดูกันยังไงวะเขาตีเลขกันยังไง แล้วคราวนี้ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งคนนี้แหละ จุดพีคจุดตอนจบ
อ่ะว่ามาค่ะกำลังฟังเลย
ผู้ชายนี่ก็บอกว่าเนี่ย มา33 ครั้งนะหูได้ทุกงวดเลยเข้าทุกงวดเลยเนี่ย งวดนี้ก็มาอีกเนี่ย แล้วพี่3 คนได้หรือยังได้หรือยังได้หรือยังโหได้แล้วได้แล้วได้แล้วโหจดกันใหญ่เลยว่าเอาตัวไหนตัวไหนจดกันใหญ่เลย แล้วคราวนี้ ผมก็ขอบ้าง แต่ด้วยความที่ว่าผมอ่ะเป็นครั้งแรกในการที่จะไปลูบหวย ผมก็เอ๊ะเขาทำกันยังไงเขาดูกันยังไงวะเขาสังเกตกันยังไงให้มันเป็นเลข เดี๋ยวคราวนี้ผมก็เลยยกมือ อธิษฐานขอแม่ยานาคบอกว่า สาธุแม่ยานาค ลูกอ่ะ เป็นครั้งแรกอ่ะที่มาขอหวยกับแม่ยานาค แล้วลูกก็ดูไม่เป็นอ่ะว่าเขาลูบกันยังไงทำกันยังไงเขาดูยังไง แล้วคราวนี้ ลูกขอปาฏิหาริย์จากแม่ยานาคทีเธอก็ว่างี้ขอลูกได้โชคได้ลาภว่างี้ แล้วคราวนี้ผมก็ ยกมืออธิษฐานเสร็จปุ๊บผมก็ใช้นิ้วโป้งอ่ะ ลูบลงหนึ่งที ลูบขึ้นหนึ่งทีแล้วก็ลูบลงอีกหนึ่งที โหสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมไม่ตกใจเลยอ่ะใจตกใจใจฟูเลยตอนนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นอะไรไหมเลข84มันเด้งขึ้นมาเลยเหมือนไฟนีออนสว่างสว่างอ่ะ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่มันสว่างโล่ขึ้นมาเลย84บอกผมเฮ้ยผมตกใจเลยผมว่าโห แม่ยานาคให้หวยขนาดนี้เลยเหรอ คราวนี้เสร็จปุ๊บก็เลยเล่าให้พี่ๆฟังว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ พอถึงหวยออกปะโถเอ้ยอยากจะบ้าตายตอนจบ
อ่ะทำไมล่ะคะ
ก็84ไม่ได้ซื้อเลยไปซื้อหวยไอ้คนนั้นน่ะ
โอ้โห
ไอ้คนที่33งวดถูกอ่ะ
เสียดายมากเลยค่ะ
โอ้เนี่ยพีคตอนจบ
จบ
แห้วไปรอบสองเลยน่ะ
อ่ะมีต่ออีกไหมคะ
โอ้ ขอหวยเหรอน่าจะหมดแล้วมั้ง ที่ขอหวยแล้วแบบว่ามันแปลกๆแล้วก็อัศจรรย์ดีไงก็มีน่าจะมีอย่างแค่นี้นะมั้ง
หวยพ่อเหมือนดำไง
อ๋อหวยพ่อมนต์ดำ
เล่าต่อเลยค่ะกำลังฟังนะคะเดินทางกับนกแก้วนะคะฟังเรื่องหวยหวยไปด้วยนะคะข้างหน้านู้นนะคะคือทางกลับบ้านนะคะโอ้โหนะคะดูเส้นทางนะคะทุกคนแบบว่าโอ้ไม่อยากจะพูดถึงเลยนะคะ โอ้ใจนี่แบบหูอื้อไปหมดแล้วนะคะตอนนี้นะคะอ้าวค่ะฟังเล่าเรื่องหวยต่อนะคะ อันนี้ดินสไลด์นะคะทุกคนนี่โอ้โหน่ากลัวนะคะนี่ดูดิต้นไม้ลงมาเลยนะคะนี่อ๋อ นี่นะคะไปเล่าเรื่องหวยต่อค่ะฟังอยู่
โอ้โหเจ้า หวยพ่อมนต์ดำนี่มันมีสองเวอร์ชั่น
นั่นแหละค่ะเล่ามาเลยค่ะ
เดี๋ยวจะบอกก่อนนะครับว่า ศาลพ่อมนต์ดำเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับศาลพ่อมนต์ดำนี่อยู่ตรงระหว่างสวนอุทัยธรรมนะครับถนนเป็นศาลเลียบคลองอยู่ติดกับสวนอุทัยธรรมแล้วไปทางบ้านผมนะครับ
ตลาดไทย
ตลาดไทย ทุกคนจะรู้จักครับว่าศาลเจ้าพ่อมนต์ดำเจ้าพ่อมนต์ดำนี่ท่านชอบเหล้ามากท่านเป็นทหาร แล้วคราวนี้ ผมอ่ะก็ไปขอหวยบอกว่าพ่อ องค์พ่อมนต์ดำลูกขอโชคขอลาภขอหวยหน่อยอะไรเงี้ยแล้วคราวนี้ เราก็บอกว่า เนี่ย ถ้าลูกถูกหวยนะลูกจะมาเปลี่ยนศาลตั้งศาลให้ใหม่นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วคราวนี้ ผมก็เลยบอกว่าผมก็พูดแย่ๆไปว่าเนี่ย ถ้าให้หวยไม่ถูกนะเนี่ยจะเอา เลื่อยมาเลื่อยเสา บ้านพ่อเหมือนดำว่าอย่างนี้แล้วคราวนี้ พ่อเหมือนดำเขา เหมือนมาบอกอ่ะบอกในฝันแล้วการบอกในฝัน บอกว่าโอ้ กูไม่ง้อมึงหรอก กูหาเองก็ได้อ่ะบ้านน่ะ แล้วคราวนี้ เวลาผ่านไปประมาณสักเดือนหรือ2 เดือนน่ะโอ้โหพ่อมนต์ดำท่านเจ๋งจริงๆเลยต้องใช้คำว่าเจ๋ง ทีนี้ ศาลพ่อมนต์ดำอ่ะ ได้การถูกเปลี่ยนใหม่โดย อะไรนะนายกเหรอนายก
นายกเทศมนตรี
เทศมนตรีน่ะมาตั้งศาลให้ใหม่ เป็นศาลศาลาไม้สักสวยงามมากเลยผมจะบอกว่าโอ้โห
ไม้สัก
พ่อหมุนดำนี่ท่านจริงๆเลย ท่านหาบ้านสวย สดงดงามเลย แล้วคราวนี้ วันนั้นน่ะวันที่เขาทำพิธีตั้งศาลเปิดศาลอะไรอ่ะมันตรงกับวันที่18พอดีเลยจำได้เลย18พฤศจิกายนแต่จำพ.ศ.ไม่ได้ แล้วนี้ผมก็เลยบอกว่า ฟังวันที่18ใช่ไหม18แน่นอนเลย แล้วคราวนี้ ให้แฟนซื้อนะผมไม่ได้ซื้อนะหวยออกจริงๆครับ18ครับผมมีโชคครับแฟนเป็นคนซื้อนะครับนี่ถูกหวยแล้ว18เนี่ย หลังจากที่ออก18แล้วหลายงวดมากแล้วออก18อ่ะ นี่ได้โชคได้ลาภจากองค์พ่อบุญดำครับ แถวบ้าน
เรื่องที่สองค่ะต่อเลยค่ะ
เรื่องที่สองอันนี้
ต้องใช้ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ต้องใช้วิจารณญาณในการฟังนะครับ คราวนี้ มันมีอยู่คืนหนึ่ง พ่อบุญดำอ่ะ ได้มาหาผมที่บ้าน เขาแล้วคราวนี้ เขาก็ มาลงประทับร่างแฟน แล้วผมก็ถามว่าเอ้า พ่อบุญดำมันทำอะไร เขาบอกโอ้ กูก็มาตรวจตามันเดินเยี่ยมผู้คนตรวจสถานการณ์ทั่วๆไปสิวะเขาว่าอย่างนี้ แล้วนี้ผมก็เลยบอกว่าเอ้าพ่อบุญดำไหนๆก็มาแล้วขอหวยหน่อยสิ แล้วพ่อบุญดำก็เอาปากกามา ผมก็ปากกาให้พ่อบุญดำเขียน แล้วพ่อบุญคำก็เขียน15แล้วผมก็บอกว่าโอ้โห งวดเดียวผมจะจัดเลย500คูณ500บอกเออ มึงพูดแล้วมึงต้องซื้อนะเว้ยว่าอย่างนี้ แล้วคราวนี้ผมก็วันที่หวยออกผมก็ไปซื้อนะซื้อจริงๆ50 บาทคูณ50 บาท แล้ว หวยก็ออกจริงครับ15โอ้ บอกโอ้โหแบบว่าเสียดายมากเลย15ออกจริงอ่ะ ใครจะไปกล้าเสี่ยงเนาะ500คูณ500ต้อง1,000เนี่ย อ่ะไม่เป็นไรได้50 บาทก็ยังดีจบแล้วครับแทนแทน อาจจะมีคำไม่สุภาพนะครับอันนี้ผมถอดมาจากเขานะครับ อาจจะไม่สุภาพบ้างแต่ก็รับฟังกันได้เนาะ
ถึงตลาดแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะแวะตลาดกันนะคะ
ไหนชมทิวทัศน์
ชมทิวทัศน์เหรอคิดว่าตลาด
ยัง
นี่ไงตลาดจริงๆเนี่ยตลาดจอดเลยค่ะจอด
เดี๋ยวมันรถมันตามตูดมา จะจอดยังไงอ่ะ
โอ้ ไม่ได้จอดแล้วค่ะถ้างั้น
นี่ไงไปจอดด้านข้างนู่นไง
จอดข้างๆหน้านะคะจอดตลาดก่อนค่ะ